รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กางแขนรับวันใหม่ สูดอากาศสดใส เดินไปตามตะวัน ลุยฟันฝ่าตะลุย อรุณสวัสดิ์ยามเช้า สูดอากาศแจ่มใส ไม่ว่าลมหนาวหรือร้อนยังไง จุดหมายข้างหน้ารอคอยเราก้าวไป ตามตะวันเดินตามฝันไป กางแขนรับวันใหม่ สูดอากาศสดใส อรุณสวัสดิ์ยามเช้า อรุณสวัสดิ์ยามเช้า
ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่กับผู้ผู้บริหารสาวสวยหนึ่งท่านนะคะ อยู่ที่ร้านขนมเส้นคุณย่าพัทยาสุขุมวิทสามสามคุณเดียลลิตา สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีครับ
คุณเดียคะวันนี้ไกด์ปูปู
กับน้องแพรลลิชัดค่ะ
ใช่ค่ะ ได้มาที่ร้านขนมเส้นคุณย่าที่นี่เปิดบริการมานานแค่ไหนแล้วคะ
เออที่นี่เปิดมาห้าปีค่ะก็คือเราอ่ะเริ่มต้นจากคุณย่าเนี่ยขายหาบเร่เอ่อแล้วเดียก็ได้ได้แบบมีโอกาสเดินตามคุณย่าค่ะตามตั้งแต่คือไม่ทันสมัยหาบเร่นะคะพี่หวาน
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเดียเป็นสมัยที่เป็นเจนรถเข็นแล้ว
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็คือคุณย่าพอเดียเริ่มโตทำงานออฟฟิศอ่ะคุณย่าก็หยุดขายไปเพราะว่าท่านเป็นอัมพฤกษ์
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้ขายแล้วก็วันหนึ่งคือเริ่มเริ่มรู้สึกว่าเบื่องานออฟฟิศก็เลย
อืม
ก็เลย
เอ่อ
สานต่อธุรกิจ
ใช่ค่ะมันเริ่มจากคุณย่าเนี่ยทำขนมจีนอยู่แล้วแล้วก็วันนั้นทำให้ทานเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าตอนนั้นอะในในในประเทศไทยหรือว่าในในพัทยาเนี่ยมันยังไม่มีร้านขนมจีน
ค่ะ
ค่ะ
เยอะมากนักเดียก็เลยดึงสูตรที่คุณย่าทำให้ทานวันนั้นอะเอามาเอามาลองคุยกันว่าเปิดร้านเราเราก็ไม่ได้มีต้นทุนมากค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเปิดเริ่มต้นจากร้านเนี่ยหกโต๊ะแล้วก็ขายมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนขยับตอนเนี้ยหกสิบโต๊ะ
ค่ะ ตอนนี้หกสิบนะคะจากหกเป็นหกสิบ
โอ้โห หก
ลูกน้องได้ข่าวว่า
สิบโต๊ะ ค่ะ
ประมาณกี่คนนะคะ
เออเราใช้สี่สิบคนในวันธรรมดาแล้วก็มีพาร์ทไทม์อีกประมาณเป็นสิบอะค่ะในวันเสาร์อาทิตย์เพราะว่า
โอ้โห
อ๋อ
ของเราเนี่ยจะเริ่มมีลูกค้าชาวต่างชาติเป็นชาวจีนเพราะว่าเดียก็ เอ่อ เริ่มขายเมนูที่เป็นซีฟูด แล้วก็คือปกติเราเป็นคนชอบดอกไม้
ค่ะ
ชอบความสวยความงาม ก็ดึงเอาพวกดอกไม้มาแต่งตัดใบตองอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันเป็นเอกลักษณ์ของร้านเรา
อ๋อ
อืม
เอกลักษณ์ไทยนะคะ
ครับ
ใช่
แต่ละเมนูเรียกได้ว่าสวยเนาะพี่หวานแล้วก็น่าทานมากๆเลยพี่เดียค่ะในร้านเนี่ยมีเมนูกี่เมนูคะ
ตอนนี้ก็เกือบร้อยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเดียจะออกเมนูเรื่อยๆ สับเปลี่ยนหมุนเวียน บางอย่างก็จะดึงตามฤดูกาลมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ ก็แค่ขนมจีนน้ำยาก็สิบ สิบกว่าๆแล้วค่ะ
โอ้โฮ
หมายถึงว่าขนมจีนเนี่ยเรามีถึงสิบน้ำยาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
มีให้เลือกสรร
ใช่ อันนี้แค่ส่วนหนึ่ง
และน้ำยาไหนที่เป็นตัว recommend ของเราเลยคะ
เอ่อ เราเริ่มต้นจากขนมจีนน้ำยากะทิ
ค่ะ
แล้วเราเอามาใส่ปู
ค่ะ
แล้วเดียก็เอามาประยุกต์อะค่ะ จะเป็นเซตแบบตัวหม้อไฟ
ค่ะ อา
คือเราจะเอาซีฟู้ดของแบบภาคกลาง
อ๋อ ค่ะ
เอ่อ ภาคตะวันออกเราเอามาใช้
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เอ่อ เอามาปรับใส่ในน้ำยา เพราะว่า เอ่อ คือเราใช้ของที่เป็นของท้องถิ่นของ
ค่ะ
ของพัทยาจริงๆอะค่ะ
ครับ
และแน่นอนว่ามาร้านนี้ถ้าเกิดว่าไม่สั่งขนมจีนน้ำยาปูเนี่ย
ค่ะ
อืม
พลาดมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ต้อง
เออ
ต้องมีน้ำยาปูค่ะ
ค่ะ
เป็น signature เป็นตัวขายดีประจำร้าน
อืม
แต่ของเดียก็คือจะมีแกงเนื้อออสเตรเลียนะคะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำยาป่า แกงเขียวหวานไก่
ค่ะ
น้ำพริกถั่วโบราณ ถั่วโบ ถั่วของเราเนี่ยก็คือเป็นถั่วที่เราต้องคั่วเองทุกวัน
อื
อุ๊ย
โดยใช้เตาถ่าน
ม
แล้วก็
ค่ะ
เอ่อ เมื่อก่อนสมัย สมัยก่อนเนี่ยเดียเป็นมือตำค่ะ ต้องตำในครกหิน
ค่ะ
อ้าว
ถึงจะมาผสมได้
โอ้โฮ
แต่คือตอนเนี้ยก็เอามาปรับเปลี่ยนแล้วก็เป็นสูตรคุณย่า
โอ้สุดยอดเลยค่ะคนเยอะขนาดเนี้ยเราสามารถ
ค่ะ
booking มาก่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ Booking ผ่านเฟซ เพจ เฟซบุ๊กร้านได้เลยค่ะ
ค่ะ เฟซบุ๊กชื่อว่า
ขนมเส้นคุณย่าเลยค่ะ
อ่าหรือว่าจะสามารถโทรมาได้ไหมคะเบอร์โทรศัพท์
ใช่ โทรได้ค่ะ โทร ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ สอง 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 หก สอง ค่ะ โทรมาจองได้เลยค่ะ
ร้านเปิดทุกวันไหมคะคุณเดีย
เอ่อร้านเดียจะเปิด เอ่อ หยุดทุกวันพุธค่ะ แล้วก็เปิดบ่าย แปดโมงครึ่ง ปิด สี่โมงเย็นค่ะ
อื้อฮือ
โอ้โหตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนะคะและถ้าหากว่าผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านค่ะอยากจะปักพิกัดมาเนี่ยสามารถปักหมุดได้ที่พิกัดไหนคะ
อืม เอ่อ เข้า Google Maps แล้วก็ปักมาที่ขนมเส้นคุณย่า หรือว่าถ้าหาไม่เจอจริงๆ สอบถามน้องแอดมินผ่านเพจร้านได้ค่ะ ขนมเส้นคุณย่า
รับรองถึงได้เลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนที่จะทาน เอ๊ะ
ค่ะ
เราจะต้องขอบคุณหรือว่าเราจะลุยเลย เอาขอบคุณก่อนแล้วกันนะคะ
ขอบคุณก่อนดีกว่า
ตอนนี้ขอบคุณ
ได้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ตอนนี้นะคะน้ำมันอยู่ที่ร้านเทคอาซีนะคะ อยู่กับคุณน้ำเพชร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณน้ำเพชรคะ วันนี้นะคะ ได้ข่าวว่าที่เนี่ยใครมาก็คุ้ม ถูกไหมคะ มีโปรพิเศษ มีหลากหลายเมนู มีทุกอย่างที่คัดสรรด้วยเงิน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อยากรู้ว่าเป็นยังไงต้องถามคุณเพชรก่อนว่า ทำไมถึงมาจัดโปรแบบนี้คะ
ก็เอ่อตอนนี้นะคะช่วงยุคเศรษฐกิจก็รู้อยู่ว่าอ่าเงินหายากนะคะแล้วก็เราเราก็เลยอยากอยากจะให้ลูกค้าคุ้มจะทำยังไงให้ลูกให้ลูกค้าทานอาหารทะเลได้แล้วก็ในราคาพิเศษนะคะก็แล้วก็ของเราก็จะมีจัดเซตเก้าเก้าเก้ามีทั้งหมดอยู่สิบเซตนะคะแล้วก็จะเป็นอาหารทะเลล้วนเลยมีเซตหนึ่งจะมีกับข้าวประมาณห้าถึงหกอย่างที่ลูกค้าจะเลือกได้นะคะ
ค่ะ โอ้โห คือ สิบ เซตนี้สามารถคัดสรรปันส่วนนะคะอยู่ที่
ค่ะ
ห้าถึงหก อย่าง คือความคุ้มทหารออกมาก็ร้อยกว่าบาท
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะวัตถุดิบก็ส่งตรงจากทะเลนาเกลือค่ะประมง
ใช่ไหมคะ อะไรนะเกลือ
ใช่ค่ะก็คืออยู่ตรงตรงนาเกลือนะคะอาหารสด
หนูว่าเป็นคนกินไม่เยอะทานไม่เยอะเนาะถ้าเกิดหนูมากับเพื่อนสองคนหนูสั่งเซตนี้ก็อิ่มเอาอยู่
ไงคะ
เออ
อันนี้จะเป็นเซตอาหารกลางวันนะคะก็จะมีเป็นข้าวไข่เจียวต้มยำจะเป็นต้มยำทะเลหรือว่าจะเป็นอ่าแกงส้มนะคะแกงส้มกุ้งไข่ปลาเรียวเซียวอย่างเงี้ยค่ะอ่ะก็เป็นเซตเก้าสิบเก้าบาทแล้วยังแถมน้ำเปล่าอีกหนึ่งขวดเล็กนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีเมนูแนะนำไหมคะพี่น้ำเพชร
ก็ถ้าส่วนใหญ่นะคะที่ลูกค้าจะมาทานส่วนมากก็จะมาทานในในส่วนของยำนะคะยำนี้จะเป็นยำเทกาซีซึ่งจะมีอาหารทะเลก็คือมีไข่ปูมีปลาแซลมอนกุ้งหอยนะคะอ่าแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยไข่ปลาเรียวเซียวนะคะใช่
ว้าว
ยกทะเลมาเลยทั้งจาน
ค่ะ ยก ใช่ค่ะค่ะ
จานนี้ราคาเท่าไหร่ยังไงคะ
ราคานี้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
โอ้โห
ค่ะ คุ้มมากค่ะ
ขนตากระดิกนิบนิบนิบอีกแล้วนะคะคือราคาแบบถูกมากนะคะ
<laughs> ใช่แล้วค่ะแล้วมีช่องทางแพลตฟอร์มให้ติดตามไหมคะ
ก็ในช่องทางของ เฟซบุ๊กนะคะก็จะเป็นร้านอาหาร Take a Seat นะคะแล้วก็เบอร์โทรนะคะสำรองจองโต๊ะได้อยู่ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก แปด สาม สี่ หก หก ค่ะ
คืองี้ค่ะพี่หวานค่ะคืออยากให้จองโต๊ะกันเยอะๆเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าในตอนกลางคืนเนาะตอนเย็นๆเนี่ยทางร้านจะมีดนตรีสดด้วย
อ่ะอย่างนั้นคืนนี้เดี๋ยวเราหลังจากที่อัดรายการเสร็จแล้วทานข้าวเราก็มานั่งร้องเพลงกันด้วย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะคะ เราสามท่านก็ต้องขอบคุณคุณน้ำเพชรก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆแล้วเดี๋ยวเราจะชิมกันว่า ชุดแต่ละเซต เป็นอย่างไรบ้าง
ยินดีเลยค่ะ
ขอบคุณคุณน้ำเพชรมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้แพรอยู่ที่ไอดินกลิ่นน้ำคาเฟ่ร่องสวนนะคะซึ่งเขาเนี่ยจะมีทั้งอาหารไทยอีสานซีฟู้ดดนตรีสดแล้วก็ห้องคาราโอเกะค่ะตามไปดูกันค่ะ บรรยากาศดีมากทุกคนเดี๋ยวเราไปตามหาพี่หวานกันค่ะว่าพี่หวานนั่งอยู่ตรงไหนไปกันค่ะ แน่ พี่หวานอยู่นี่นี่เอง สวัสดีค่ะ โอ้โห มาถึงก็ไม่รอหนูเลยนะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ ร้านเปิดมานานหรือยังคะ
ที่นี่เปิดมาเอ่อมกรานี่สี่ปีแล้วค่ะ งั้นเราไปดูอาหารทางนู้นเลยนะคะ
อืม
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ดีเลยค่ะ
คุณจ๋ามีอาหารเตรียมไว้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เตรียมไว้ให้แล้วค่ะ เป็น signature ของทางร้านนะคะ ที่ลูกค้าแบบชอบแล้วก็สั่งตลอด ต้องมีทุกโต๊ะค่ะ
เยอะมากพี่หวาน
เดี๋ยวต้องมีกระทะทุกโต๊ะเลยใช่ไหมยกกระทะ
ใช่แล้วค่ะ
มาให้เลย
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นจานใช่ไหมคะ มันก็ไม่สะใจ ลูกค้าทานได้น้อย แล้วลูกค้าก็บอกว่าขอใหญ่กว่านี้ได้ไหม เพราะว่ามาเป็นแก๊งใหญ่ เป็นครอบครัวใหญ่ จ๋าก็เลยเอ่อไม่รู้จะหาจานที่ไหนให้อะนะคะ
ค่ะ
ก็เลยจัดเป็นจานหอยทอดนี่แหละค่ะ <chuckles>
ไปอันนั้นอันนั้นก็ทำไมใหญ่เกินไปคะ
อันนี้เป็นเอ่อไซส์หนึ่งโลไงคะ
ไซส์หนึ่งกิโล
ใช่ค่ะ สดๆเลยค่ะ วันต่อวัน
วันต่อวัน
ใช่ค่ะ รับรองเลยว่าเอ่อกุ้งแม่น้ำที่นี่นะคะ เนื้อก็คือจะเด้งเด้งทุกตัวเลย
เท่าไหร่อะคะ
ประมาณ
จานนี้ใช่ไหมคะหนึ่งพันห้าร้อยค่ะ
ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยใหญ่โตมโหฬารนะคะ
ใช่ค่ะ ในส่วนของของตัวนี้นะคะ จะเป็นอ่าจะลูกค้าจะทานแบบเป็นจิ้มจุ่มหรือว่าเป็นเป็นหมูกระทะอย่างนี้ก็ได้นะคะ
ค่ะ
จะขายแค่เก้าร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะเซตนี้
อันนู้นคืออะไรคะ
ตัวนั้นจะเป็นเอ่อเมี่ยงรวมไอดินค่ะ
เมี่ยงรวมไอดิน
ใช่แล้วค่ะสำหรับคนที่ไม่ชอบทานข้าว อยากทานเป็นแบบว่า
ทานเล่นๆเลย
เน้นโปรตีนเน้นผักนะคะไม่มีไม่มีเอ่อแป้งก็ก็คือตัวนั้นเลยค่ะ
ค่ะ
รวมทุกอย่างให้แล้วค่ะ
รวมทุกอย่าง
ใช่ค่ะ ก็ลูกค้าชอบถามไงคะมีเนี่ยทำไมไม่เอาอันนั้นมารวมอันนี้ทำไมไม่เอาอันนี้มารวมอันนั้นจ๋าก็เลยจัดให้เลยค่ะเป็นเมนูเดียว
มี คุณจ๋าก็เลยบอก อาถามเยอะเพื่อลูกค้า
<laughs>
เอามาเลย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าจะมาแค่นี้ไม่ได้
ใช่ค่ะก็ก็ต้องเยอะๆใหญ่ๆใช่ค่ะใหญ่ๆเลย
แค่นี้เล็กๆไม่เป็น อ่า แบบนั้นนะคะแล้วที่เตาก็คือมีทั้งอะไรคะ
จิ้มจุ่มนะคะ
ค่ะ
ค่ะตัวนี้จะเป็นจิ้มจุ่มส่วนตัวนี้จะเป็นหมูกระทะปิ้งย่างค่ะ
กระทะปิ้งย่างนะคะ
ทานในร่องสวนบรรยากาศธรรมชาตินะคะไม่แออัดแล้วเราก็แบบชิลๆสบายๆฟังเพลง
อยากจะบอกอยากจะบอกตอนนี้อยากจะทราบอีกอย่างหนึ่งว่าพิกัดเข้ามาที่นี่ปักยังไงคะ
เออ search ชื่อเอ่อร้านเราได้เลยนะคะไอดินกลิ่นน้ำ
เหรอคะ ขึ้นเลย
ค่ะ
ขึ้นเลยค่ะเพราะว่าร้านเราอ่ะมีทั้งเอ่อเพจ
โอ้
Facebook ไอ จี นะคะแล้วก็
ค่ะ
TikTok มีทุกช่องทางเลยค่ะ
ค่ะ
แบบไหนคะ
ใช่
เป็นชื่อเดียวกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ไอดิน
ใช่ค่ะเป็นที่เดียวกันหมดเลย
ไอดินกลิ่นน้ำ
ใช่ค่ะ
ทุกอันมาหมด
ขึ้นหมดเลยค่ะกูเกิลใช่ค่ะ
ขึ้นมาหมด
Google ก็คือจะขึ้นเพราะว่าลูกค้าของเราอ่ะเวลาที่เขามาปุ๊บเขาก็จะแบบเช็คอิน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 ใช่ค่ะมันก็จะ
เช็คอินเช็คอินนะคะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะคุณจ๋า
ใช่ค่ะ ศูนย์แปดสี่ค่ะหนึ่งห้าหนึ่งสี่สี่สี่สองนะคะ
โอ้
แล้วร้านเปิดทุกวันไหมคะคุณจ๋า
ใช่ค่ะ ร้านจ๋าเปิดทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดนะคะเปิดมาจะสี่ปีแล้วจ๋าไม่เคยไม่เคยปิดร้านเลยค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามีประชาสัมพันธ์ที่ดีที่คอยต้อนรับอยู่นะคะ
<laughs> เดี๋ยวน้องไม่มีเพื่อน
น่ารักมากคุณมาที่นี่ คุณก็จะเจออาหารแบบนี้ เพราะคุณจะใส่ใจทุกรายละเอียดค่ะ ตอนนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวลลินชาติ เธอมาทำอะไรตรงนี้
ก็มาฟังดนตรีสดไงคะพี่หวาน
จ๋าคุณจ๋ามีดนตรีสด
ใช่แล้วค่ะ จะมีช่วงหัวค่ำทุกวันเลยนะคะ ดนตรีสด
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ้าวคุณจ๋าคะคือเราเปิดจนถึงดึกเลยเหรอคะ
เอ่อ ถ้าเป็นโซน เอาต์ดอร์ สวนนะคะ
ค่ะ
จ๋าจะเปิดถึง สี่ ทุ่มค่ะ แล้วถ้าเป็น เอ่อ ในส่วนของห้องคาราโอเกะ ก็จะเปิดถึง ตีหนึ่ง นะคะ
ว้าว
ตีหนึ่ง ไปเลยยาว ๆ
พี่หวานค่ะคืนนี้ขอตีหนึ่งนะคะไม่ตีหนึ่งไม่กลับนะวันนี้แพรตื่นสายค่ะทุกคนก็เลยรู้สึกหิวข้าวจังเลยรู้สึกว่าอยากไปหาอะไรร้อนๆรองท้องก็เลยนึกถึงชาบูค่ะแพรตัดสินใจตระเวนขับหาร้านที่อยากจะกินมาเจอร้านนี้พอดีเลยค่ะชาบูยี่สิบเอ็ดพอมาถึงหน้าร้านเนี่ยโอ้โหที่จอดรถเนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยนะคะพอเดินเข้าร้านมาเนี่ยว้าวเลยเป็นร้านที่โอ่โถงมากกว้างไม่แออัดเลยค่ะสามารถจุคนได้ไม่น้อยกว่าสามร้อยท่านวันนี้แพรไม่ได้มาคนเดียวนะคะแพรมากับพิธีกรรุ่นพี่พี่หวานหวานจารุดาและก็ไกด์ปูปูค่ะซึ่งร้านชาบูยี่สิบเอ็ดนะคะร้านนี้เป็นสาขาอ่าวอุดมค่ะปัจจุบันเนี่ยมีทั้งหมดสามสาขาเปิดบริการมานานกว่าห้าปีเป็นบุฟเฟ่ต์แบบเหมาราคาค่ะไม่มีบวกเพิ่มราคาเพียงแค่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อท่านเท่านั้นเองมีเนื้อนำเข้าหมูสไลด์อาหารทะเลรวมไปถึงของทอดแล้วก็ของหวานต่างๆอีกด้วยนะคะอ๋อแล้วก็มีเครื่องดื่มฟรีส่วน signature ของร้านที่มาแล้วทุกคนต้องสั่งเนี่ยจะต้องเป็นเป็ดย่างหมูกรอบแซลมอนกุ้งแม่น้ำปูม้าส่วนวิธีการสั่งเนี่ยเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ค่ะมีพนักงานมาเสิร์ฟถึงโต๊ะเลยเราเนี่ยไม่ต้องลุกจากเก้าอี้ให้เสียเวลาทานค่ะร้านเปิดตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดเลยนะคะช่องทางการติดต่อเนี่ยสามารถสำรองได้ที่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ สอง แปด เจ็ด เก้า หก ค่ะหรือว่าจะเป็นช่องทางแพลตฟอร์ม Facebook นะคะชื่อว่าชาบูยี่สิบเอ็ดสาขาอ่าวอุดมค่ะพิกัดอยู่ตรงถนนเข้ามอเกษตรศรีราชาประตูที่สามเพียงแค่ถนนกั้นเท่านั้นเองค่ะถ้าใครสนใจเนี่ยมาตำกันได้นะคะการันตีว่าอร่อยมากๆ
เจริญ
แซ่บ
ร้านอะไรนะคะ
เจริญแซ่บค่ะ
ถึงว่าที่นั่งกันอยู่แซ่บๆทั้งนั้นนะคะสี่ท่านที่นั่งตรงนี้นะคะแต่อยากจะบอกว่าที่ฉันอยู่ที่เจริญแซ่บพัทยานะคะ อยู่กับเจ้าของร้านสาวสวยนะคะ คุณออยอลิสาค่ะ สวัสดีค่ะ สไตล์การทำร้านเป็นไงบ้างคะ
อ๋อที่ร้านนะคะจะเป็น แนวแบบ อีสานส้มตำยำปลาร้านัวสามรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีพวกส้มตำอ่ามีตำหอยโข่งค่ะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเอ่อ ตำ ปูนา
ตำปูนา
ใช่ค่ะ ปูนาที่นี่จะมีสดกับสุก
ค่ะ
ลูกค้าสามารถเลือกได้
อ๋อ แล้วที่แบบ อื้อฮือ อลังแบบนั้นล่ะคะ
อ๋อตัวนั้นจะเป็นยำ
แซ่บ ๆ
อันนี้จะเป็นยำสองใจค่ะค่ะแล้วก็ต่อไปจะเป็นยำสามแซ่บค่ะ หมกหน่อไม้สามชั้นค่ะ
หน่อไม้สามชั้น
อ่าอันนี้จะเป็นสามชั้นทอดค่ะตัวนี้จะ
สามชั้นทอด
ค่ะตัวนั้นจะเป็นหมูยอหมูยอทอด
หมูยอทอด
ค่ะ
คืออันนี้คือ signature ของเราเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ไส้ย่าง ท่านผู้ชมอร่อยมาก หอมมาก เพราะดิฉันชิมไปแล้ว แล้วก็อันนี้คอหมูย่างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณออยคะในการคัดสรรแต่ละอย่าง อย่างในหม้อเนี้ยคือ
แกงวุ้นเส้นค่ะ
แกงวุ้นเส้นนะคะ
แกงไก่ใส่วุ้นเส้นค่ะ
แกงไก่ใส่วุ้นเส้นนะคะ อันนี้นี่เป็น เป็นอาหารที่แบบอีสาน อีสาน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
ค่ะ เป็นคนจังหวัดสกลนครค่ะ
สกลนคร ถึงบอกว่าการันตี ได้เลย
ค่ะ
นะคะ แล้วตอนนี้นะคะอยากจะถามอีกอย่างหนึ่งค่ะ ราคาอาหารประมาณเท่าไหร่
ราคาอาหารเริ่มต้นที่หกสิบบาทค่ะ
หกสิบ บาท
แพงสุดจะอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบห้าค่ะ
ห้าร้อยห้าสิบห้า นี่คืออะไรคะ
เป็นยำเจริญแซ่บค่ะเป็นยำจานยักษ์ใหญ่ รวมทุกอย่างในจานเดียวแล้วค่ะ
ในนั้นเลย
ใช่ค่ะ
คือคุ้มสุดชีวิต
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคนที่กำลังดูรายการเราอยู่ตอนนี้ค่ะ สามารถปักพิกัด ปักหมุดที่ไหนได้บ้างคะ
อ่าพิกัด Google Maps นะคะจะชื่อว่าเจริญแซ่บพัทยาค่ะ
ค่ะ
และถ้าเกิดว่าเรา booking มา มีเบอร์โทรหรือว่ามีแพลตฟอร์มอื่นๆไหม
อ่าจะมีช่องทางติดต่อจะมี เฟซบุ๊กค่ะชื่อเจริญแซ่บพัทยาแล้วก็ อ่าเบอร์ติดต่อศูนย์แปดหนึ่งค่ะเจ็ดสี่สองสองสี่เก้าเก้าค่ะ
แล้วเปิดปิดกี่โมงเนี่ยครับ
อ่าที่ร้านจะเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงค่ะถึงสี่ทุ่มค่ะ
โอ้โห
อ๋อ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่ม
ถ้าเกิดว่าเราสั่งผ่าน Grab ไลน์ แมน ก็คือสั่งได้จนถึงเวลาสี่ทุ่มเลย
ใช่ค่ะ
ทุกท่านนะคะที่ชมรายการอรุณสวัสดิ์ยามเช้าของเรา แล้วก็เป็นลูกค้าของทางคุณออยนะคะ เจริญทรัพย์พัทยาเนี่ย มาที่นี่จะได้รับแต่ อาหารน่าทานและเรื่องราวดีๆ ตอนนี้นะคะ เหมือนจรุดานะคะ แพรลินฉัตร ไกด์ปูปู ต้องขอบคุณคุณออยอลิสาเป็นอย่างสูงนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
King Kong Cafe and Restaurant แต่ก่อนที่จะถามความมหัศจรรย์และความ อลังการบนโต๊ะนะคะ ตอนนี้ที่ฉันอยู่กับคุณแบงค์สัมพันธ์และคุณติ๊กจิรพรค่ะ สวัสดีค่ะทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราทั้งสามท่านและทีมงานก็ได้รับเกียรติจากทางนี้นะคะ ไม่ว่าน้องแพรรินฉัตรและไกด์ปูปูนะคะ มาร่วมทริปกันด้วย อยากจะบอกว่าทำไมถึงใช้คำว่า King Kong บนสถานที่นี้คะ
ครับผมก็สถานที่ของเรานะครับตั้งอยู่บนสูงที่สุดในใจกลางของหุบเขาตรงนี้นะครับจะเป็นติดกับวัดเขาตะแบกนะครับซึ่งเราก็เลยนำอ่าตัวละครตัวหนึ่งที่เป็นคิงคองนะครับดูมีความน่าเกรงขามนะครับดูมีพลังนะครับแล้วก็ดูมีความเป็นสนุกสนานในบริบทเดียวกันนะครับเราก็เลยคิดว่าเลือกตัวละครตัวนี้ครับมาเหมาะกับการตั้งชื่อร้านของเรานะครับ
โอ้ มีบริการอะไรอีกคะ
ก็ยังมีบริการเอิ่มสัมมนานะครับจัดเลี้ยงต่าง
เราสามารถรองรับลูกค้าได้ประมาณอย่างชั้นบนก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่านถึง หนึ่งร้อยหกสิบท่าน
ๆใช่
เฉพาะด้านบนนะคะ แล้วก็ยังมีด้านล่างอีก
อาหาร
ครับ
มีทุกสไตล์ไหมคะ
ก็มีทุกสไตล์ครับมีอาหารไทยพื้นบ้านนะครับมียุโรปไทยจีนนะครับครบรสเลย
ค่ะ
ใช
เริ่มต้นเครื่อ่
เต็มครับ
ค่ะ
งดื่มราคาเท่าไหร่คะ
เริ่มต้นที่แปดสิบเก้าบาทครับ
แปดสิบเก้าบาท
ที่มาแล้วต้องห้ามพลาดเป็นเมนูไหนคะ
โอเค ครับผมก็จะเริ่มต้นด้วยตัวนี้นะครับเป็นปลากระพงทอดสมุนไพรนะครับผมก็จะเป็น
ค่ะ
signature ของเรานะครับปูหลนนะครับผมเราใช้วัตถุดิบเราคัดสรรมาอย่างมีคุณภาพนะครับแล้วก็วัตถุดิบของเราเนี่ยเราเลือกใกล้แหล่งทะเลพื้นบ้านของเรานะครับ
อันนี้เป็น signature อีกอันหนึ่ง
น้ำพริก
ค่ะ
ที่ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาที่ King Kong Hill จะต้องสั่ง
ต้องอันนี้เลย
ใช่ค่ะ
เป็นเมนูอะไรคะ
เป็นเมนูชุด King Kong แซบสองค่ะ
ชุด
ค่ะ
ก็คือจะได้หลายอย่างในจบในเซตเดียว
ค่ะ
ใช่ครับ
และเซตนี้นอกจากอาหารจานนี้แล้วนะคะ เรายังมีแถมเครื่องดื่มเป็นน้ำอัดลมไซส์ใหญ่ด้วย
โอ
ว้า
้
ว
พร้อมน้ำแข็งเปล่าอีกสี่แก้วสำหรับลูกค้าที่มา
ค่ะ
สามสี่ ท่านสามารถทานเซตนี้ได้เลย
ค่ะแล้วถ้าเวลา
ครับ ก็ร้านเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งนะครับถึงหกโมงเย็นนะครับในส่วนของวันเสาร์อาทิตย์นะครับเรา
ค่ะ
ค่ะ
จะ late ไปถึงสองทุ่มเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เลทถึงสองทุ่ม
หรือลูกค้าอยากจะมาปาร์ตี้สัมมนาหรืออยากจะมา hang out นะครับผมที่เราจัด Exclusive View นะครับด้านบนเป็น
โอ
ใช่ค่ะ
้
พาโนรามาพาโนรามาเนาะ
ใช่
ค่ะ
นะครับเป็น private ของคุณเลยคุณสามารถที่จะ
ค่ะ
book ของเรา advance มาก่อนได้เลยครับเรารองรับได้ทุกทุกทุก
ได้ค่ะ
แล้ว
รูปแบบเลย
เราสามารถ booking ได้ที่ช่องทางไหนได้บ้างคะ
ใช่ ก็เป็นช่องทาง Facebook นะครับผมหรือเป็นช่องทางเบอร์โทรศัพท์นะครับที่เบอร์
ค่ะ
ศูนย์หกสี่
ค่ะ
สี่ห้าหก หกเก้าห้าสองนะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สามารถโทรเข้ามาจองได้เลยค่ะ
โทรเข้ามาจองนะ
ใช่ครับ
ใช
คะถ้าไม่มาผิดหวังนะพิกัดแล้วค่ะ
่
พิกัดนะครับคุณสามารถ search ใน Google นะครับผมพิมพ์คำว่า King Kong Hill ภาษาไทยก็ได้นะครับหรือเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ
ได้สองอย่างเลย
สองอย่างเลยครับผมก็จะปักหมุดมาถ้าเกิดคุณลูกค้ามาจากกรุงเทพนะครับมุ่งหน้า
ได้ค่ะ
ค่ะ
มาทางพัทยานะครับเจอเอ่อวงเวียนตรงแหลมฉบังนะครับเลี้ยวซ้ายมาเลยนะครับจากตรงนั้นมาประมาณไม่เกินห้านาทีเนาะแล้วก็ใกล้ถึงวัดเขาตะแบกขึ้นมาอีก
ค่ะ
ใช
ประมาณหนึ่งกิ่โลนะครับ ร้านของเราติดกับวัดเขาตะแบกเลยนะครับผมสะพานกระจกหรือสกายวอล์กนั่นแหละครับ
ใช่ สกายวอล์กที่ทุกคนรู้จัก
โอ
ใช่ครับ
ขอ้งศรีราชาใช
ที่ทุกคนรู้จักของศรีราชา
เป็นแหล่งท่อง่เที่ยวสามารถที่จะทำบุญอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็มาทานอาหารได้นะครับผม
ใช่
ได้ครบ
ได้ครบทุก
ทุกอย่างบน
ใช
อย่าง
นี้นะคะ
่
King Kong Cafe and Restaurant ตอนนี้ขอบคุณพี่บังพี่ติ๊กเป็นอย่างสูงนะคะ
ขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก๋วยเตี๋ยวเป่าปากอยู่กับคุณอิด อิทธิฤทธิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ผมก็เป็นรุ่นที่สองนะครับตอนแรกก็ครับตอนแรกคุณแม่ทำอยู่ครับ
รุ่นที่สอง
เราก็มาต่อยอดโดยเอานำวิชาความรู้คือผมก็จบทำอาหารครับก็เลยเอา
ค่ะ ค่ะ
ความรู้ที่เรียนมาหรือว่าที่ทำงานมาจากโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยครับมาพัฒนาธุรกิจของคุณแม่ต่อก็ใส่เรื่องความเป็นแบบ
อ๋อ
อ่า ตามหลักของโรงแรมเข้าไปอย่างเช่นจะเรื่องความสะอาดอะไรพวกเนี้ยครับมาตรฐานความสะอาดมาตรฐานวัตถุดิบการจัดเก็บ
ค่ะ ค่ะ
ครับเพื่อให้คุณภาพอาหารของเราเนี่ยดีที่สุด ครับกับรสชาติดั้งเดิมที่เป็นสืบทอดมา
คือ แล้วทำไมต้องเป็นเป่าปากอะ
มาจากตัวนี้นะครับก็คือตัวซอสเป่าปากของเราครับตัวเนี้ยเราจะใส่ไปในก๋วยเตี๋ยวทุกชามครับคือตัวเนี้ยมันจะผสมด้วยพริกประมาณสามชนิดหลักๆจะเป็นพริกกะเหรี่ยงครับซึ่งพริกกะเหรี่ยงเนี่ยมันจะให้ความหอมแตกต่างจากพริกตัวอื่นเขาถ้าลูกค้าท่านไหนเนี่ยไม่ทานเผ็ดก็สามารถแจ้งได้เลยเราก็จะไม่ใส่พริกให้หรือจะแยกจะแยกพริกมาให้แบบนี้ครับให้มา
ค่ะ อืม
add เองได้ครับน้ำซุปเราอาจจะทำมาจากสมุนไพรกว่าสามสิบชนิดครับจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยแล้วก็ add ด้วยตัวซอสเป่าปากที่ที่แจ้งไว้ตอนแรกครับ ส่วนหมูเนี่ยก็จะมีเป็นหมูหมักกับหมูตุ๋นครับผม
ร้านมีกี่สาขา
อ่าร้านจะมีทั้งหมดสามสาขานะครับจะมีที่สาขาแรกอยู่ที่ถนนกัลปพฤกษ์ครับ
ค่ะ
แล้วก็อ่าถนนบรมราชชนนีเป็นช่วงขาออกครับ
ค่ะ
กัลปพฤกษ์นี่เป็นขาเข้านะครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็จะมีสาขานี้ครับก็คือสาขาเจอารีนาราชพฤกษ์ครับอยู่ตรงข้ามกับเดอะเซอร์เคิลเลยครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วคุณอิฐจะประจำอยู่สาขาไหนบ้าง ทุกสาขา
ก็ต้องไปไปทุกสาขา
มีติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ
ครับก็จะติดต่อเข้าได้ได้ทางหน้าเพจ Facebook ก็ได้นะครับชื่อเพจชาก๋วยเตี๋ยวเป่าปากกัลปพฤกษ์บรมสายสามแล้วก็อาราชพฤกษ์ครับ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าส่วนทางออนไลน์นะครับสามารถสั่งผ่านทาง Grab หรือว่า ไลน์ แมน ได้ครับผม เบอร์โทรก็จะจะมีแยกเป็นเป็นร้านไปเลยครับสามารถ
แยกเป็นสาขาสาขา
สามารถโทรสั่งได้เลยครับพิมพ์ Google ขึ้นเลยนะครับจะมีเบอร์โทรแต่ละร้านอยู่ครับ
อ๋อ โทรสั่งได้เลย แต่ละสาขาใช่ไหมคะ
ครับ
พัชชาก๋วยเตี๋ยวเป่าปากของคุณอิฐอิทธิฤทธิ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พี่ม่อนนะคะ
สวัสดีครับ
พี่ม่อนชัยนรัตน์กับพี่นัทศิรินัทนะคะตอน
สวัสดีค่ะ
ครับ
นี้อยากรู้ว่าความเป็นมาเป็นไปของคำว่าม่อนเบเกอรี่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม คือ คือผมชื่อชัยนรัตน์
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ชื่อเล่นชื่อม่อน เป็นที่มาของชื่อร้านนะครับ เพราะว่าเราเองเราผลิตเองนะครับ
ค่ะ
เราก็ใช้คำว่าม่อนเป็นชื่อร้านเลย
เหรอคะ
ครับ
มันใหญ่ขนาดเนี้ย ราคามันเท่าไหร่คะ
โอ้โหแบบราคานี้ย่อมเยามากครับ กล่องละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองครับ
อะไรนะคะ
กล่องละหนึ่งร้อยบาท
กล่องละหนึ่งร้อยแล้วนี่นะคะ
อันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาท
ร้อยสี่สิบ อุ๊ย
อย่างตัวนี้เลยนะครับก็เอ่อเราเริ่มต้นที่ยี่สิบเก้าบาท
ค่ะ อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวตัวกล่องเลยนะครับเราตัวนี้มีสี่ชิ้นก็ตกชิ้นละยี่สิบห้า
อือฮึ อะไรเนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ยพี่
อ่าเป็นชิฟฟ่อนลาวาครับตอนนี้มีเราทางเรามีห้าสาขานะครับ
ที่ไหนบ้างเนาะ
อ่าก็เริ่มมีที่นี่นะครับที่ราชพฤกษ์นะครับเรามีที่เอ่อสาขาตลาดไทยเอ่อบางปะหัน
ค่ะ
เอ่อวังน้อยนะครับแล้วก็เอ่อสมุทรสาคร
ค่ะ
แล้วเพจช่องทางติดต่อได้ทางไหนบ้าง
อ่า TikTok ได้เลยนะครับเรามี TikTok นะครับอ่าติดตามที่ TikTok ม่อนเบเกอรี่ได้เลยนะครับ
ค่ะ
มี TikTok ทางเดียวเนาะ
อืม อ่าแล้วก็ Facebook ด้วยนะครับเรามี
ชื่อเหมือนกัน
Facebook ด้วย
Facebook Page ด้วยนะคะ
ว่า ม่อนเบเกอรี่เหมือนกันนะคะ
อ่าหรือหรือใครจะสนใจสั่งสั่งมาที่ ไลน์ แอดได้เลยนะครับ ไลน์ แอด ม่อนเอ่อ M O N T dot S underscore bakery นะครับ
ได้ค่ะโอ้โฮ
ได้เลย
อยากจะบอกว่าบอกทุกช่องทางการติดต่อ เดินเข้ามาขนมก็อร่อย มีถึง ห้า สาขา ติดต่อได้ทุกที่ที่เมื่อกี้พี่ม่อนบอกนะคะ
ได้เลยครับ
ค่ะ
เหมาะสำหรับเป็นของฝากมากพี่หวานเข้าปั๊มเข้าห้องห้องน้ำเสร็จปุ๊บซื้อของฝากฝากคนที่บ้านได้เลย
ค่ะ อยากจะบอกว่า ท่านผู้ชมและรายการอรุณสวัสดิ์ยามเช้า และลูกค้าทุกๆท่านเลยแหละ มาที่ม่อนเบเกอรี่ได้รับขนมอร่อยอร่อยหอมหวานเหมือนชื่อหวานจารุดา เพราะว่ามาเจอกับพี่ม่อนเบเกอรี่ แล้วก็เจ้าของที่น่ารัก ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
วันนี้จะพาทุกคนมาดื่มด่ำกับบรรยากาศที่ Flowerland พัทยากันค่ะ Flowerland พัทยา ตั้งอยู่บริเวณอ่างเก็บน้ำมาบประชัน บนเนื้อที่กว่า หนึ่งร้อย ไร่ เป็นสวนดอกไม้ขนาดใหญ่ ให้ทุกคนได้มาเดินชมและเก็บภาพสวยๆ มีรถกอล์ฟไว้คอยบริการ ซึ่งภายในมีจุดที่น่าสนใจหลายอย่างที่ไม่ควรพลาด ได้แก่ โดมยักษ์ ที่ภายในเนรมิตเป็นป่าหิมพานต์ที่มีรูปสัตว์ต่างๆ ให้รับชม และรูปปั้นนางพญางูขาว เพื่อไหว้สักการะขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิต จากนั้นยังมีถ้ำภายในเป็นสีทอง มีทั้งหินงอกหินย้อยให้เดินชม และยังมีพระพุทธรูปให้กราบไหว้ หรือใครอยากเซลฟี่ให้ฉ่ำๆ ก็มีพันไม้สุดสวยหลากหลายสีสัน มาอวดโฉมให้ชมกัน หรือคนที่อยากเดินมุมมอง สามร้อยหกสิบ องศา ก็มีทางเดินสกายวอล์กที่มองเห็นจากมุมสูงในมุมต่างๆ อีกทั้งยังมีสวนทุเรียนกว่า สองพัน ต้น ผลไม้นานาชนิด และสวนองุ่น ที่สามารถเลือกซื้อได้จากต้น นอกจากนั้นยังมีอควาเรียมที่มีพันธุ์ปลาสวยงามหลากหลายชนิด มาอวดโฉมให้ตื่นตาตื่นใจ จะเห็นว่าพอเข้ามาที่นี่แล้วเหมือนได้มาอยู่อีกโลก โลกที่สงบเงียบ รายล้อมด้วยความสวยงามจากดอกไม้นานาพันธุ์ อีกทั้งยังมีโซนกิจกรรม ให้อาหารน้องสัตว์นานาชนิด ทั้งนกกระจอกเทศ กระต่าย เป็ด แพะ และสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ช่วงหยุดยาวนี้ แวะมาที่นี่นะคะ ค่าเข้าก็ไม่แพง ผู้ใหญ่ หนึ่งร้อย บาท เด็ก ห้าสิบ บาท ส่วนที่พิเศษกว่านั้นคือ ผู้ที่เข้าพักที่โรงแรมแหลมทองศรีราชา สามารถนำคูปองมาแสดงเพื่อเข้าชมฟรีได้ โดยเวลาเปิดปิดตั้งแต่ แปด นาฬิกา ถึง สิบเจ็ด นาฬิกา ส่วนใครที่สนใจสามารถติดต่อได้ทางช่องทางโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด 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 ไลน์ Flowerland แปด แปด
ยามเช้า อรุณสวัสดิ์ยามเช้า
สอรุณ สุดที่โครงสร้าง คุ้มค่าแน่ แค่เลือกเรา
ปอปลางามหมาน่ารักเพทช็อปอาบน้ำตัดขน ฝากเลี้ยง โรงแรมแมวห้องแอร์ ฟอกอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เริ่มต้นคืนละ สองร้อย บาท ฟรีอาหารเปียกและทรายแมว
กุ๊กเอกรักอร่อยข้าวต้มบาทเดียว อาหารตามสั่งรับทำข้าวกล่องงานเลี้ยงงานสังสรรค์
คุณโดมมาตินยุค เก้าสิบ ติดต่องานบันเทิงทุกประเภททั่วประเทศ
รีสอร์ทอากาศดี ขอแนะนำ เดอะเชียรีสอร์ทเชียงใหม่
ดูแลด้วยใจ ใส่ใจทุกขั้นตอน การันตีคุณภาพความงามที่ The Aura Clinic
อรุณสวัสดิ์ยามเช้า